สำหรับวันนี้นะครับเชิญรับฟังความประทับใจสองแม่ลูกซึ่งนับถือศาสนาอิสลามเชิญรับฟังครับ
พระเป็นดั่งแม่ฟ้าประชาราษฎร์ พระเปรื่องปราชญ์คู่บดินทร์ปิ่นสยาม ศิลปาชีพเลื่องลือระบือนาม ทั่วเขตคามแหล่งหล้า แดนฟ้าไกล
เป็นป่าน้ำให้น้ำตามรอยพ่อ สืบสานก่อหน่อแผ่นดินอันยิ่งใหญ่ เคียงข้างพ่อต่อเติมเสริมกายใจ ประชาไทยไร้ทุกข์สุขชีวี สองพนมก้มแนบแทบพระบาท ไทยทั้งชาติถวายพระพรอมรศรี สิบสอง สิงหาบรมมหาราชินี สิมบดีภูวนาถคู่ชาติไทย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสิริเพ็ญ สุวรรณดารา
ข้าพระพุทธเจ้านางสาวเพ็ญวิภาสุวรรณดารา ครอบครัวสุวรรณดารา ถ้าให้หนูนึกถึงแม่ หนูจะนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งครู ทั้งพ่อ และทั้งแม่ในเวลาเดียวกัน แม่เป็นทุกอย่างสำหรับหนูเลยค่ะ ในเวลาที่หนูไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่หนูเป็น แม่จะเป็นคนเดียวที่เข้าใจหนู เป็นคนเดียวที่อยู่เคียงข้างหนูเสมอ ไม่ว่าใครจะทอดทิ้งหนูไปไหน แม่เป็นครูคนแรกของหนูที่สอนให้หนูได้รู้จักก้าวแรกของชีวิต ว่าเมื่อเติบโตไปแล้ว หนูจะเจอกับอะไรบ้าง แม่สอนให้หนูรู้จักการใช้ชีวิตให้มีประโยชน์ และเป็นคนที่ดีของสังคม แต่บางครั้งก็มีบ้างที่แม่ดุว่ากล่าวหนู แต่ว่าคำที่ว่ากล่าวนั้นก็คือคำสอนที่หวังอยากให้หนูเป็นคนที่ดี แม่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวของเราในตอนนี้ หนูคิดว่าแม่ของหนูเป็น superwoman เลยค่ะ แม่ของหนูทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ทำกับข้าวแสนอร่อยไปจนถึงซ่อมสวิตช์ไฟเลยค่ะ แม่เป็นดังร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกทุกๆคน คอยปกป้องรักษาดูแล ไม่ห่างไปไหน ตอนนี้ หนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าความรู้สึกของหนูมันมีมากเกินกว่าที่หนูจะพูดออกไปแล้ว หนูก็อยากจะบอกคำคำหนึ่งกับแม่ว่าหนูรักแม่ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันฮัจญะไอชะห์สุวรรณดารานะคะ เราก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่วันนี้ไอชะจะพูดก็คือความสำคัญนะคะของคุณแม่ เพราะว่านะคะทุกๆปีเรามีความรำลึกถึงวันแม่เนี่ยโดยการที่ว่า เป็นวันเกิดของสมเด็จพระบรมราชินีนาถของเราซึ่งประชาชนของท่านเนี่ยได้รำลึกว่าท่านคือแม่แห่งแห่งชาตินะคะ ปีนี้อาชาก็จะมีความรักมีประสบการณ์ที่อาชาได้พบได้เจอของความรักของลูกที่มีต่อแม่นะคะโดยการที่เขาเนี่ยปฏิบัติแม่เขาเนี่ยอาชาเห็นก็อาชาก็มีความรู้สึกว่า เมตตาแล้วก็สงสารกับเด็กคนนี้เพราะว่าเด็กคนนี้ได้ พยายามที่จะดูแลแม่เขาทุกอย่างนะคะโดยโดยว่าขอให้แม่เนี่ยให้หายนะคะหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็นอยู่เนี่ยด้วยจิตที่มั่นคงของเขานะคะอาชาก็ขอเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าอาชาไปพบ มายังไงนะคะ ความรักของแม่นะคะของแม่และลูกผู้ที่ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะคะความเป็นแม่ที่เคยดูแลลูกมาด้วยความรักวันหนึ่งที่แม่ต้องเจ็บป่วยโดยที่ไม่รู้สาเหตุ มีอาการเสมือนคนที่ไม่รู้ตัวนะคะอยากจะฆ่าตัวตายนะคะบอกกับลูกว่าเอ่ออยากจะกินยาเยอะๆเพื่อให้เขาตายลงไปนะคะแล้วก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่นะคะแล้วก็ขังตัวเองนะคะวันหนึ่งเขาก็พยายามที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะโดยการที่เขาผสมยาฆ่าแมลงนะคะผสมฟูราดานผสม ยากันยุงนะคะวิกซอที่ทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยใส่กระป๋องผสมผสมแล้วก็กวนกวนกวนก็เตรียมที่จะกินนะคะพอดีลูกสาวเนี่ยเดินมานะคะก็ได้มาเห็นได้มาเห็นว่าแม่เนี่ยกำลังจะกิน กินกินยายาตายที่เขาผสมไว้เนี่ยก็ตะโกนบอกกันก็วิ่งมาช่วยกันนะคะมาช่วยให้แกเนี่ยเอาเอาทิ้งไปไม่ให้แกเนี่ยได้กินเพราะว่าตอนนั้นนะสติของของคุณแม่นี่เลื่อนลอยมากนะคะเลื่อนลอยคือคือเดินตัวแข็งไม่รู้สึกตัวคือเดินไปเดินไปนะคะแล้วก็เขาจะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ ฆ่าตัวตายนะคะจะพูดเสมอเลยว่าเขาอยากตายไม่อยากมีชีวิตอยู่ละนะคะแล้วก็บางวันเนี่ยเขาก็จะวิ่งวิ่งไปวิ่งหนีออกจากบ้านนะคะวิ่งหนีออกจากบ้านเนี่ยวิ่งไปทางหลังบ้านหลังบ้านนี้จะเป็นบ่อปูนะคะบ่อที่เขาเลี้ยงปูค่ะเลี้ยงปูดำนะคะเขาก็วิ่งไปลูกก็เห็นลูกสาวก็เห็นก็บอกสามีแล้วก็บอกพ่อวิ่งไล่จับกันนะคะจับกันแล้วก็ก็คือต้องต้องทำทุกอย่างอะค่ะเพื่อจะให้แม่เนี่ย ไม่วิ่งไปโดยที่ไม่มีสตินะคะลูกเขยก็รวบตัวของของของแม่ยายเนี่ยนะคะเอากลับมาบ้านกับพ่อเนี่ยช่วยกันอุ้มนะคะเอากลับมาบ้านกลับมา ให้เขากินอาหารแล้วก็ต้องคอยป้อนคอยอะไรให้เขาให้แล้วก็ดูแลให้เขานอนนะคะอืมแล้วก็เขาเนี่ยเผลอนะคะพอพอลูกสาวเขาเผลอเนี่ยเขาก็จะไปอาบน้ำโดยที่ไม่ได้ถอดเสื้อผ้านะคะลูกสาวก็จะไปปีนดูว่าเออแม่ทำอะไรอยู่นะคะแม่ก็นั่งอยู่ในห้องน้ำนะคะไม่ยอมที่จะออกมาจากห้องน้ำลูกก็ต้องแกะประตูกันหรือกรประตูกันหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ ไม่ให้แม่เนี่ยไปขังตัวเองนะคะ แล้วก็ เก็บเสื้อผ้าเนี่ยแม่จะพยายามใส่หลายๆตัวคือเหมือนนึกว่าตัวเองเนี่ยใส่แล้วแต่บอกกับบอกกับลูกว่าฉันยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า บางวันก็ใส่ผ้านุ่งสองผืนบางวันก็นุ่งเสื้อสองตัวกางเกงสองตัวบางทีก็กางเกงสองตัวใส่ซ้อนกันเข้าไปผ้านุ่งอีกผืนหนึ่งนะคะซึ่งซึ่งตรงเนี้ยลูกก็มีความรู้สึกว่าเออหนักใจแต่ว่าเขาก็ไม่ตำหนิแม่เขาไม่พูดไม่บ่นอะไรก็คือได้แต่ดูแลคอยพูดคุยคอยปลอบใจให้กับแม่นะคะ อ่า กลางคืนเนี่ยเขาก็จะไม่นอนแม่ก็จะไม่นอนคือทางลูกสาวทางพ่อนะคะแล้วก็ลูกเขยเนี่ยก็จะวางกันไว้ว่าเออนอนกันกันไว้เป็นช่วงๆว่าถ้าเขาลุกขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยพวกนี้ก็จะต้องลุกเพื่อจะดูเขาว่าเขาจะไปไหนแต่แรกๆเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะเออหนีออกไปนะคะหรือจะทำร้ายตัวเองเสมอนะคะซึ่งซึ่งแต่ละคนที่อยู่ก็ก็จะเหน็ดเหนื่อยกันไปตามๆกันลูกสาวนี่ก็เช้ามานี่นะคะเอ่อที่อาชาไปเห็นนะอาชามีความรู้สึกว่าเออเด็กคนนี้นะมีความห่วงใยรักแม่มากนะคะจับแม่นั้นอาบน้ำนะคะแล้วก็ทำอาหารให้ทานคอยให้ดูเรื่องคอยดูให้ทานยาคอยดูเรื่องขนมนมเนยให้แม่ทานปูที่นอนหวีผมให้แม่ให้แม่ทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกของเขาเนี่ย เป็นความรู้สึกที่เขาได้ปฏิบัติแม่เขาเนี่ยได้ความ ละมุนละไมนะคะซึ่งเราเป็นชีวิตของเราก็คือแม่นะคะเราก็ยังนึกว่าเออเออความรู้สึกการกระทำของเขาเนี่ยเขาทำออกมาทางจิตใจของเขาจริงๆนะคะเออแล้วก็พอวันต่อๆมาเนี่ยนะคะเขาก็แม่เขาเนี่ยจะมีความรู้สึกจะคิดอยู่เสมอเลยว่า เหมือนกับว่าวางแผนว่าวันนี้จะทำอะไรก็คือมีอยู่วันหนึ่งก็ลุกขึ้นมานะคะบอกกับลูกสาวว่าวันนี้จะทำแกงส้มให้ทานนะคะก็เตรียมเครื่องแกงส้มนะคะแล้วก็บอกว่าจะผัดมาม่าให้ทานนะคะแล้วก็บอกให้ลูกสาวเนี่ยไปเอาน้ำมัน น้ำมันมาเพื่อจะอยู่จะได้เอามาผัดในครัวนะคะไปเอาน้ำมันที่หน้าบ้านมาพอลูกสาวออกไปเนี่ยแม่ก็เริ่มเอามีดนะคะตัดเชือกไอ้ตัดตัดสายแก๊ส ตัดสายแก๊สลูกสาวก็ได้ยินเสียงฟู่นะคะก็เข้ามาดูเห็นแม่กำลังตัดสายแก๊สเพื่อจะให้มันมันไฟมันลุกกันนะคะแล้วก็เขาก็เลยตะโกนบอกพ่อกับสามีก็มาช่วยกัน มาช่วยกันเก็บที่จะ เอ่อปิดถังแก๊สปิดวาล์วแก๊สอะไรนะคะช่วยกันเก็บทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ต้องพาแม่ออกมาอยู่ข้างนอกคือตอนนี้จะตั้งกันไว้เลยว่าเออเออเป็นเป็นด่านกันไว้เลยว่าเออจะต้องดูเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเอ่อแล้วก็เขาเนี่ยพาไปหาหมอนะคะพาไปหาหมอหมอก็บอกว่าเออเขาเป็นโรคซึมเศร้า นะคะคุณหมอบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจะต้องรักษากันถึงสองปี นะคะรักษากันถึงสองปีก็ให้กินยาพอพอเขารับทานยาเนี่ยเขาก็จะจะจะมีอาการเงียบลงไปแล้วก็ไม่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 นอนในเวลากลางคืนนะคะจะลุกขึ้นเดินตลอดเลยในเวลากลางคืนแล้วก็กลางวันเนี่ยเขาก็จะเอ่อ จะนอนแล้วก็เอ่อโดยสาเหตุอันนี้นะคะเขาไม่ทราบว่าเขามีมีปัญหาทางเรื่องอะไร เอ่อเราก็มองดูนะคะตามสภาพเหตุการณ์ว่าที่การเจ็บป่วยของเขาเนี่ยมองดูแล้วไม่ได้เหมือนไม่มีสาเหตุอะไรหรือจะมีเรื่องเอ่อเป็นเรื่องเอ่อเลือดเกี่ยวกับที่ว่าเขาเคยคลอดลูกแล้วนะคะคลอดลูกได้สองชั่วโมงแล้วเขาก็ชัก พอเขาจะหมดเลือดเนี่ยเลือดจะไปลมจะมาจะหมดก็เลยมีการอาจจะเป็นพิษในเรื่องนี้ได้หรือว่ามีเกี่ยวกับก็มองดูนะคะอาชาก็มองดูว่าเออมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ไหมแต่ตัวอาชาเองจะไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะไม่เชื่อเรื่องนี้ก็คือก็ได้แต่อ่านอ่านดูอาขอพรให้เขาไปนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยก็คือกลางคืนเนี่ยเขาจะนั่งลุกขึ้นนั่งแล้วพูดพูดอยู่คนเดียวนะคะบอกว่ามันสายเกินไปแล้วแล้วเขาเอาหัวโขกพื้น โขกลงไปแรงๆลูกชายแบบเอ่อลูกเขยเขาเนี่ยก็ก็มองดูก็เอ๊ะตกใจว่าแม่ทำไมมีอาการแปลกๆนะคะก็ก็เราก็มองดูเออทุกวันทุกวันก็ไปเยี่ยมก็มองดูกันนะคะว่าเออมีอาการที่แปลกๆลูกสาวเนี่ยเอ่อได้ลางานจากที่ทำงานซึ่งเขาก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานทางราชการนะคะ ก็ลามาสองอาทิตย์แล้วนะคะเพื่อเนี่ยดูแลแม่ก็ยังไม่คิดเลยว่าเออยังยังคิดไม่ออกเลยว่าวันข้างหน้านี้จะทำยังไงเพราะว่าอาการของแม่น่ะเออคือยังเหมือนกับยังไม่ดีขึ้นนะคะก็พยายามที่จะไปพูดคุยปรึกษาคุณหมอนะคะแล้วก็รักษาทางยาไทยนะคะรักษาทางเอ่อโรคที่เรามองไม่เห็นมันเหมือนโลกมืดอะค่ะที่มองไม่เห็นก็คือ ก็ต้องไปรักษาไปตามอาการนะคะความรักที่ลูกนะมีต่อแม่นะคะแล้วก็ครั้งหนึ่งที่แม่น่ะเคยให้ให้ความรักที่เอ่ ความรักที่ละเอียดอ่อนกับลูกนะคะความรักที่ ลูกจะทำอะไรจะเอาอะไรเนี่ยแม่จะเตรียมไว้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ฝังใจกับลูกมาพอวันหนึ่งที่ความรักของลูกที่มีต่อแม่ก็ต้องดูแลนะคะต้องดูแลเอาใจใส่กับเขาสิ่งที่เด็กคนนี้เนี่ยดูแลแม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องใช้ความอดทนนะคะจนว่าในเวลาสองอาทิตย์ที่แม่ป่วยมาเนี่ยนะคะเขา มาติวที่จะมาสอบข้าราชการต่างกรุงเทพอีกเขาก็ต้องรีบกลับไปนะคะแล้วก็กลับไปเนี่ยทุกคืนเนี่ยเขาจะไม่ได้นอน เขาจะนั่งคอยเฝ้านอนเฝ้าแม่เขาอยู่ตลอดจนจนสุขภาพร่างกายเขาก็แย่ทุกคือทุกคนสุขภาพแย่กันหมดแต่ตัวน้องนี่เขาก็จะจะจะอ่อนแอลงไปนะคะแต่เขาก็ยังมีจิตที่มุ่งมั่นว่าเขาจะต้องดูแลแม่เขาให้ดีที่สุดนะคะ ตรงนี้เวลา ถ้าเห็นเขาทำอาหารให้แม่เขาทานป้อนอาหารให้แม่เขาทานนะคะด้วยพูดกับพ่อแม่เนี่ยพูดกับแม่ด้วยเสียงที่อ่อนนุ่มนะคะเสียงที่อ่อนโยนแล้วก็หวีผมให้คุณแม่นะคะทำอาหารป้อนข้าวป้อนยาดูเสื้อผ้าซักผ้าอะไรให้กับแม่เนี่ยเอออาชาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะพระเจ้าจะตอบรับในวันข้างหน้าของเขานะคะจะเป็นภาคผลที่ดีที่ว่าการที่เราดูแลแม่เนี่ย พระเจ้าท่านให้เกียรติความเป็นพ่อเป็นแม่นะแม่น่ะพระเจ้าท่านให้เกียรตินะคะถึงสอง สองเหตุนะคะก็คือหมายความว่าสองผลบุญแต่พ่อน่ะพระเจ้าให้เกียรติหนึ่งผลบุญคือการความว่าแม่เนี่ยมีบุญคุณมากมายมหาศาลอุ้มท้องเรามาคลอดเรามาดูแลเรามานะคะตั้งแต่เล็กยันโต ถ้าผู้ใดมีความรำลึกถึงพ่อแม่ก็ขอให้ ได้คิดถึงว่าวันนี้นะคะเราทำบุญเราดูแลพ่อแม่ของเราแล้วหรือยัง เราได้ ได้รักษาจิตใจร่างกายและจิตใจของพ่อแม่เราแล้วหรือยังขอให้พูดกับท่านให้เพราะนะคะพูดกับท่านให้ดีวันหนึ่งถ้าท่านจากเราไปเนี่ยเราจะไม่มีใครที่จะให้เราต้องไปดูแลและปฏิบัติอีกเราจะขาดโอกาสเราจะขาดผลบุญนะคะเอ่ออย่างอาชาติเนี่ยผ่านมาชีวิตมาเนี่ยก็ได้ดูแลปฏิบัติแม่มาส่วนหนึ่งนะคะก็มียังมีความภาคภูมิใจว่าเออเราได้ดูแลได้ชดใช้แต่มันไม่เท่าเท่าที่เขาดูแลเรามานะคะ เอ่อเขาดูแลเรามาตั้งแต่เกิดนะคะยันเราโตเราเนี่ยดูแลเขาเนี่ยนะคะเขาก็อายุมากแล้วจนเขาเสียชีวิต คุณลองเปรียบเทียบดูสิคะว่าชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยสามหมื่นวัน นะคะใน สามหมื่น วันเนี่ยแล้วแม่เราดูเราดูแลเราตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเราโตเป็นผู้ใหญ่ มันกี่วันล่ะคะ แล้วเราดูแลพ่อแม่เราดูแลพ่อแม่เราเนี่ยแม่เราจนถึงท่านเสียชีวิตเนี่ย เท่าไหร่วันล่ะคะท่านลองไปหักลบจบบวกดูซิว่าใครมีบุญคุณมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะดูแลแล้วก็กอบโกยนะคะสิ่งที่เป็นผลบุญให้กับ ให้กับตัวเองแล้วก็สิ่งที่ผลบุญที่เราจะดูแลพ่อแม่เรานะคะให้ท่านน่ะอยู่ด้วยความ มีความสุขนะคะให้ปลายชีวิตของท่านที่ท่านเคยเหนื่อยมาหยาดเหงื่อของท่านแรงงานของท่าน การที่ปฏิบัติดูแลครอบครัวนะคะแล้วก็ดูแลลูกช่วยพ่อเราเนี่ยบริหารในครอบครัวให้กินอยู่ใช้จ่ายให้ให้ ไม่บกพร่องเนี่ย มันเป็นบุญคุณมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราทุกคนที่เป็นลูกเนี่ยเราคิดหรือยังว่าเราอะได้ดูแลและชดใช้กับเขาหรือยังนะคะอยากให้ลูกๆทุกคนนะคะได้คิดอยู่เสมอว่า คนไหนที่มีแม่ก็ขอให้กลับไปดูแลรักษาท่านห่วงใยท่านนะคะเด็กคนนี้ยังไม่รู้เลยว่าความหวังของเขาน่ะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะมีความหวังว่าวันหนึ่งแม่ของเขาจะเป็นปกติ เขาก็ละหมาดขอพรจากอัลเลาะห์ทุกเวลานะคะเอ่อเอ่อเราก็สอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือการทดสอบนะคะจงเอ่อจงละหมาดนะคะแล้วก็ขอพรขอพระเมตตาแห่งอัลเลาะห์ท่านขอให้ท่านเมตตาขอให้แม่เราหายจากการเจ็บป่วยในครั้งนี้นะคะเอ่อลูกเนี่ย ก็สุญูดขอจากอัลเลาะห์นะคะเพื่อเป็นการที่ว่ารักษาทั้งเอ่อร่างกายของเราด้วยแล้วก็รักษา ดูแลแม่เราด้วยนะคะวิงวอนท่านไปวันหนึ่งเมื่อเราข้ามเส้นอันนี้ได้แล้วหมดการทดสอบพระเจ้าก็จะให้สิ่งที่ดีกับเราทั้งโลกนี้และโลกหน้านะคะ คนที่มีแม่คนที่มีพ่อ ได้โปรดเถอะค่ะหันกลับไปดูท่านดูแลท่านเอาใจใส่ท่านคุณนับไว้เลยนะคะว่า สามหมื่น วันของเราเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วท่านใช้ไปเท่าไหร่แล้ว เราจะไม่เหนือไปกว่านี้เลย สามหมื่น วันก็ประมาณเจ็ดสิบห้าปี คนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้อายุยืนยาวอะไรมากมายเพราะฉะนั้น เวลาที่เราอยู่เนี่ยควรจะทำสิ่งที่ดีๆให้กับครอบครัวนะคะถ้าคุณเป็นแม่ก็ขอให้เป็นแม่ที่ดีกับลูกๆถ้าคุณเป็นลูกก็ขอให้เป็นลูกที่ดูแลแม่ห่วงใยแม่ โปรดให้ท่านได้มีความสุขอย่างบั้นปลายชีวิตของท่านนะคะขอฝาก ซูเราะห์ เกี่ยวกับการขอพรให้กับพ่อแม่นะคะร็อบบิฟิลลีวาลิวาลิดายะวารฮัมฮุมากามารอบบายานีซอกีรอโอ้อัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์นั้นรักพ่อแม่ของฉันเปรียบเสมือนที่ท่าน ท่านรักฉันเมื่อยามเยาว์วัย ท่านดูแลฉันเมื่อฉันเกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ โปรดอ่านดูอาต้นนี้เสมอๆร็อบบิฟิลลีวาลิวาลิดายะวารฮัมฮุมากามารอบบายานีซอกีรอโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดรักพ่อแม่ของฉันเหมือนสิ่งที่ ท่านได้รักฉันเมื่อยามเยาว์วัยนะคะช่วยกันขอดุอานะคะแล้วก็ขอให้ความรักที่ลูกที่ต้องดูแลแม่ปฏิบัติแม่ จากการดูแลรอคอยการเจ็บป่วยของแม่ ที่ ที่เจ็บป่วยนี้ยังไม่รู้ว่า เขาจะหายเมื่อไหร่นะคะ ขอให้ผู้ฟังนะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับ ฟังในในใน หัวข้อนี้ขอช่วยได้โปรดขอพระพรแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับแม่ลูกคู่นี้ด้วยนะคะก็ขอให้แม่เขาหายสติสัมปชัญญะสมบูรณ์กลับมาเพื่อภาคผลที่ลูกคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ดูแลแม่ของเขาด้วยความรัก ด้วยความภักดี ขอบุญกุศลนี้ขอให้พ่อขอให้แม่เขาหายจากการเจ็บป่วยนี้ด้วยเถิด บุญคุณของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่นัก บุญคุณของแม่นั้นยิ่งใหญ่นักมากมายมหาศาลนัก ขอให้ข้ามพ้นจากการทดสอบจากอัลลอฮ์นี้ไปด้วย ด้วยพระพรแห่งอัลลอฮ์ขอให้สิ่งที่ดีที่งามให้ประสบกับลูกๆทุกคนนะคะ โปรดดูแลแม่โปรดดูแลพ่อของท่านเมื่อยามที่ท่านแก่เฒ่าชราแล้วท่านอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบนะคะก็ขอให้ทำและก็ขอให้รำลึกเสมอว่าเราได้ดูแลท่าน น้อยกว่าที่ท่านได้ดูแลเรานะคะ ดูแลเมื่อยามที่เราเกิดมาเราได้ได้ได้รับการดูแลจากพ่อและแม่ เราดูแลเขาเพื่อจะรอเขาว่าเขาจะจากเราไปเมื่อไหร่เวลาไหนล่ะคะที่มันสั้นกับกันยาวกว่ากันนะคะขอให้ทุกท่านได้รำลึกถึง วันแม่หรือว่าแม่น่ะความรักที่มีต่อแม่ ไม่ใช่มีวันแม่วันเดียวนะคะเป็นความรักที่เรามีต่อท่านท่านมีต่อเราตราบก็ตราบชั่วเราสิ้นชีวิตลงไปแล้วขอพระพรแห่งองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประทานพรให้แก่สมเด็จพระราชินีของเราขอให้ท่านมีอายุที่ยืนนานให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะขอให้ท่านได้ดูแลบ้านเมืองของพระเจ้าเคียงคู่แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะขอให้ท่านทั้งสองเนี่ยให้ มีความสุขมีความพระเกษมสำราญขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ลูกๆของท่านในประเทศไทยทุกคนเปรียบเสมือนลูกของท่านรอคอยความสดชื่นรอคอยรอยยิ้มของท่าน ทั้งสองพระองค์นะคะขอถวายพระพรท่านไปในณโอกาสนี้ด้วยนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์